สวัสดีจ้า สวัสดีสาวนางพาแซ่บจ้ะทุกคนจ้า มาจ้ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนจ้ะมื้อนี้เสนอเมนู <laughs> แกงปูจ้ะพี่น้อง แกงปูม้า เนี่ย ปูม้าไข่เต็มท้องเลยทุกคน ว้า ว่าสิบ่กินละพี่น้องแต่ข่อยอดบ่ได้ อืม โกโก้ please ไข่ อืม ใจก็อยากกินแกงปูนาแหละพี่น้อง มันบ่มี มันบ่มีปูนาจ้ะ โกโก้ ก็เลยได้ซื้อปูม้ามาลองแกงเบิ่ง มันก็แซ่บเด้พี่น้อง รอบหน้าสาวนางต้องหั่น ผ่ากระปู มันจะได้มีรสชาติ อืม ต้องบีเพิ่นออก อันนี้สาวนางแกงเป็นโตเลย แต่ว่ามันก็แซ่บเด้พี่น้อง โกโก้ เนาะ มากะเฮา ประจำเลยโกโก้ เดี๋ยวจะจับหยุด No นั่งมานี่เลย ยังอีกโกโก้ เฮ็ดคลิปยามใดเฮาโลดดอกหมาข่อย จักเป็นหยัง ข่อยสิเฮ็ดเฮ็ดห้องอัดคลิปอยู่ ปิดประตูเลย จั่งบ่มีเสียงอิหยังรบกวน ซุเจ้าเห็นด้วยบ่จ๊ะ กินเบิด กินบ่เบิดเสียดาย แซ่บๆ เบิ่งไข่เพิ่น ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ซื้อปลามา เอ้ยซื้อปูมาแกงลองเบิ่งเด้อ แต่ผ่านี่เด้อจ้ะ อย่าเฮ็ดคือสาวนางเด้อ สาวนางบ่ได้ผ่าปู อืม เมื่อ อืม กินปูตัวใหญ่มันต้อง ใส่มือเนาะพี่น้อง อืม อิ่มละ อืม คำสุดท้ายจ้ะ แกงใส่ใบอีตู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า